สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเปิดไพ่นะคะ เช็คความโชคดีของชาวราศีกรกฎนะคะ ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ คุณจะเจอเรื่องราวดีๆอะไรเข้ามาในชีวิตบ้าง แต่ก่อนที่จะไปทำการเปิดไพ่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า ผู้ทำนายไม่ใช่ผู้พิเศษเป็นแค่ผู้อ่านไพ่ไม่มีการทำนายใดถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่ายึดการทำนายเป็นสาระหรือนำไปตัดสินใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ หรือเรื่องราวใดๆในชีวิตนะคะ การทำนายวันนี้ก็จะเป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆไป ส่วนใครนะคะที่อยากจะปรึกษาปัญหาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆก็ทักมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ Line แอดที่ใส่ทิ้งไว้ด้านล่าง สุดท้ายก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่ผ่านมาเจอนะคะคลิปของช่อง Nymph Magician แล้วช่วยกดตามกด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณมากๆจ้าโอเคเราไปดู ข่าวดีของชาวราศีกรกฎกันจ้า The Sun นะคะ แปดเหรียญ The Hierophant อ่า The Judgment นะคะ พลังงานของห้าดาบ พลังงานของ The Star นะคะ ขอวางไพ่แป๊บนึงนะคะ อืม คุณได้พลังงานของ The Sun นะคะ แปดเหรียญ The Hierophant The Judgment ห้าดาบนะคะ รวมถึง The Star นะคะ อ๋อ ยังขาดอีกใบหนึ่ง เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะคะ โอเค พระราชาถือเหรียญนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ คุณนะคะมีโอกาสที่จะนะคะ พลังงานของเดอะซันนะคะ มีโอกาสที่จะได้ รับข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับการศึกษาต่อต่างประเทศนะคะ หรือข่าวดีที่เกี่ยวกับการตั้งครรภ์หรือนะคะ มีโอกาสที่จะพบคนถูกใจที่เป็นคนต่างประเทศนะคะ ที่อายุน้อยกว่านะคะ แล้วก็ดูดีมากๆเลยนะคะ อืม The Sun นะคะ คือความสำเร็จนะคะ ความพึงพอใจทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ในปีนี้นะคะ สิ่งที่คุณหวังไว้เกี่ยวกับการเงินทองความรักนะคะ หรือเรื่องอื่นๆเนี่ย ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะ ที่คุณจะสมหวังนะคะ พลังงานของแปดเหรียญนะคะ เป็นพลังงานของการทำงานหนักนะคะ และก็จะได้เงินนะคะ มาจากการทำงานหนัก ซึ่งคุณอาจจะมีหลายจ็อบนะคะ อาจจะไม่ใช่เฉพาะงานประจำก็ได้นะคะ เป็นงานเงินที่ได้จากงานเอ่องานที่สอง งานที่สามนะคะ หรืองานสำรองนะคะ The Hierophant นะคะ พระสังฆราชของเรานะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะคะ ท่านอยากให้คุณเนี่ยไปทำบุญเยอะๆ หรือว่าไปแก้บนนะคะ หรือ เอ่อ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะ พลังงานของ The Judgment นะคะ ก็คือคำพิพากษานะคะ สิ่งต่างๆที่คุณเคยทำมานะคะ มันก็จะมีวันสิ้นสุดที่จะต้องมีผลที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าหากคุณไปทำกรรมดีด้วยการไปทำบุญนะคะ ท่านก็จะพิพากษาให้เราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปนะคะ แล้วก็พลังงานของห้าดาบนะคะ ในปีนี้คุณจะมีความ มั่นใจในตัวเองสูง เพราะว่าควบมากับ เดอะสตาร์ นะคะ ดาวเด่นเลยนะคะ คุณจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงในทุกๆเรื่องนะคะ แล้วก็เจิดจรัสในทุกๆเรื่องในปีนี้นะคะ ถามหาเรื่องงานคุณก็อาจจะได้ขึ้นเป็นหัวหน้างานนะคะ หรือได้เป็นผู้นำโปรเจกต์ หรือว่าได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะ หรือหากจะย้ายที่ทำงานก็มีโอกาสย้ายได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะคะ มองว่า ถึงแม้มีโอกาสจะเจอคนที่ถูกใจ แต่โดยส่วนตัวแล้วคุณน่าจะยังอยากที่จะอยู่แบบโสดๆมากกว่านะคะ แล้วก็ไปสุดท้ายนะคะ พลังงานของพระราชาถือเหรียญนะคะ คุณอาจจะได้จับเงินก้อนใหญ่นะคะ ในปีนี้นะคะ แล้วก็เป็นโชคที่มาจากผู้ใหญ่นะคะ เป็นโชคที่มาจากผู้ใหญ่อาจจะได้รับเงินมรดกนะคะ จากผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นขอสรุปนะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของคุณนี้นะคะทรายจะเทไปในเรื่องของงานนะคะ จะได้มีข่าวดีหรือว่าเรื่องดีๆเกี่ยวกับการทำงานนะคะ ที่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็จะมีเงินทองเนี่ยเข้ามาพร้อมกับการทำงานด้วยนะคะ ส่วนเรื่องความรักปีนี้ยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะจ๊ะ ยังไงก็ตามทรายก็ขอให้ชาวราศีกรกฎนะคะ มีดวงที่เฮงๆปังๆทุกคนในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้จ้า